สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Toys Console เราก็จะมารีวิว Eva-Frame Evangelion New Theatrical ศูนย์สอง Q Final Battle Set นะครับผม ก็คือเป็นงานพีบันไดกล่องที่สองของ Eva-Frame นะครับ ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมกับตัวพีบันไดกล่องแรกนะครับของ Eva-Frame ที่เป็นปฏิบัติการยาชิมะนะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นการเอาตัวละครหรืออของในฉากจากตัว Evangelion นะครับผมภาครีบิวมาทำนะครับผม โดยในกล่องนี้นะครับเขาก็จะมาเป็นภาค Q นะครับหรือภาคที่สาม ตัว Final Battle นะครับก็คือฉากต่อสู้ฉากสุดท้ายของช่วงสุดท้ายของเรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องน้ำตาลนะครับ เป็นกล่องไปรษณีย์เขานะครับ พอดีผมยังไม่ไม่ได้แกะอะไรเลยนะฮะ ได้มาก็ตั้งนานแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องตัว Eva-Frame เซตนี้นะครับผม ก็จะเป็นฉากในเรื่องนะของของที่อยู่ในฉากในนี้นะครับ จะมีตัว Evangelion สิบสาม ตอน Awake นะครับผม แล้วก็จะมี Mark ไนน์ แล้วก็เป็น part ที่จะเอามาเล่นกับตัว Evangelion สิบสาม ตอนเป็นธรรมดานะครับ โหมดธรรมดา ข้างบนก็จะเป็นตัว Evangelion สิบสาม Awake นะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูป Evangelion สิบสาม Awake Version นะครับ นี่นะ มีชื่อให้ด้วย มีชื่อบอกตรงนี้ Evangelion สิบสาม Awake World นะครับผม แล้วก็อันนี้เขามี part เขาเปลี่ยน part หัวนะครับ เป็น part ตาแบบว่าเรืองแสงด้วยนะ ตาเรืองแสงเรียกว่าอย่างนั้นไหม อธิบายไม่ถูก ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีบอกว่ามีตัว Mark เก้านะครับ แล้วก็เป็น Evangelion สิบสาม นะครับ แต่ที่จริงก็คือเขาจะมีเป็น part ที่จะเอามาเล่นกับตัว Evangelion สิบสาม นะ ตัว Evangelion สิบสาม ธรรมดาเนี่ยไปเอาจาก เอ่อ Eva Eva-Frame Volume สองนะครับ มาเล่นนะ โอเค ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นของนะครับผมด้านในว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะ แล้วอธิบายทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกแผงข้างในนะครับนะ วางเต็มนะ อันนี้ก็จะเป็นซองของตัว Evangelion สิบสาม Awake World นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ Evangelion สิบสาม Awake World เหมือนกัน อันนี้ก็จะมี นะตาสองแบบนะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นไม่ใช่ตาสองแบบ เป็นปากนะครับผม เป็นปาก เป็นปากอ้านะ ซองที่สามนะครับ ก็จะเป็น ตัว Evangelion สิบสาม Awake World เหมือนเดิมนะ จะเป็นตัว พวกโครงในนะครับผม แล้วก็ส่วนนี้เป็น Evangelion สิบสาม Awake World พวกแขนนะครับ แล้วก็มีหอกลองกินุสมาให้นะครับผม นี่นะ ซองที่ห้านะครับ ก็จะเป็นตัวมาร์คเก้านะครับ ซองที่หก นะฮะ ก็เป็นมาร์คเก้าเหมือนกัน แล้วก็มีตัว part หัว สำหรับเปลี่ยนกับตัว Evangelion สิบสาม นะครับ ธรรมดานะ เป็น หัวแบบตอนที่ชินจิกำลังพยายามดึงลองกินุสสองอัน เอ้ยทั้งสองเล่มนะครับ ซองที่เจ็ดก็จะเป็นตัวโครงในนะครับ ของตัวมาร์คเก้า แล้วก็ซองที่แปดจะเป็นอาวุธนะครับ ของมาร์คเก้าเป็นตัวเคียวนะ แล้วก็มีตัว อาร์ เอส Hopper นะครับผม แล้วก็เป็นตัวเบสนะครับผม แล้วก็มีใบประกอบมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ ตัว Evangelion สิบสาม Awake Version นะครับ ตัวโครงเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับตอน Evangelion สิบสาม ธรรมดา ใน Eva-Frame รุ่นที่สองเลยนะครับ ตัว Evangelion สิบสาม Awake Version นะครับ part ที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะมี ไหล่สองแบบนะครับ แบบธรรมดานะ แล้วก็ เป็นแบบตอน Awake นะครับผม มือก็มีสองแบบนะครับ เป็นมือกำแล้วก็มือแบนะครับ ตามนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะ มือ ผ้าหน้าอกก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแบบ กางแขนที่สามกับสี่นะ โดยที่ ตรงข้อต่อตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นข้อต่อแบบพับเข้ามาด้านในได้นะครับ เป็นแบบที่ พับเข้ามาด้านในได้นะครับ แล้วก็ เป็นหน้าอกแบบเก็บแขนที่สามที่สี่ไว้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มี part หัวมาให้สองแบบนะครับผม คือแบบธรรมดานะ นี่ตรงนี้ แล้วก็เป็นแบบอ้าปากนะครับผม แล้วก็มีหอกลองกินูมาให้สองอันนะครับผม เรื่องของจุดขยับก็คือเหมือนกับตัว Evangelion สิบสาม ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่า เขาใช้โครงเดียวกันนะครับ ตรงหัวไหล่นี่ก็คือพับได้เหมือนเดิมนะครับ มีตรงนี้เหมือนกันนะ ก็แค่มันยาวมากขึ้นนะครับ ทำให้มันอาจจะเกะกะกันได้นะครับ ตรงนี้ก็ขยับได้ปกติ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หมุนได้ยกขาได้ หัวเข่าก็เหมือนกันนะครับ ศอก นี่ นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะ อยากดูละเอียดก็เอ่อไปดูที่ Eva-Frame เวอร์ที่สองได้นะครับ <laughs> นั้นผม ขยับให้ดูหมดนะ เดี๋ยวมาลองดูความแตกต่างระหว่าง Evangelion สิบสาม Awake กับ Evangelion สิบสาม ธรรมดานะครับ ก็จะเห็นว่า ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ ก็จะมีแค่โทนสีที่เปลี่ยนนะครับก็แล้วก็ตัว Evangelion สิบสาม Awake World เนี่ย ไม่มีสติกเกอร์นะครับนะ เขา paint มาให้หมดเลยนะครับผมก็จะเป็นแค่เรื่องโทนสีอย่างเดียวเลยนะครับผม ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ อ๋อที่จริงแล้วมันถอดปากได้ด้วยนะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ อือนะ นี่นะครับถอดมาได้ไม่รู้เหมือนกันว่าถอดมาทำไมนะครับ ตัว Evangelion สิบสาม นะครับนอกจากนี้ ที่ผม ให้คำแนะนำก็คือจะเป็นเรื่องของการ ประกอบนะครับเนื่องจากว่าตัว Evangelion สิบสาม เนี่ย แขนกับขาเขาเนี่ยมันคนละสีกันนะครับเขาก็จะทำไอ้แผงเนี่ยออกมาสองสีนะครับเป็นแผงแบบเดียวกันนะครับแต่แค่ทำออกมาสองสีคือสีดำกับสีขาว เพื่อเอามาแยกประกอบกันนะครับระหว่างแขนเนี่ยคือที่แขนเนี่ย ตรงเนี้ย ปกติเราจะใช้เป็นสีดำนะครับแต่ว่าอันนี้เขาใช้เป็นสีขาว นะครับผมตรงโครงในนะ แต่ตรงขาเนี่ยใช้สีดำเหมือนเดิมนะครับ ที่ใบประกอบนะครับก็จะ เขียนวงเล็บไว้นะครับว่าเป็น สีขาวนะครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ตอนผมประกอบตอนแรกผมก็ตัดสีดำมาเลยนะครับผม ผิดนะครับ ก็มีเท่านี้ครับสำหรับตัว Evangelion สิบสาม Awake Version นะครับผม ไม่ได้แตกต่างจาก Evangelion สิบสาม ธรรมดามากนะครับแต่ว่าพอมาทรงนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ถือหอกนะครับผมทำท่าแล้วก็ใส่ฐานนะก็เท่เลยนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัว Mark เก้านะครับผม ตัวนี้นี่ก็ในส่วนของ part ที่ให้มานะครับ ก็จะมี part หัวนะครับ มาเปลี่ยนนะ เป็นแบบมีหัวกับไม่มีหัวนะครับผม แต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่มีหัวนะ ก็เลยจะว่าอย่างนี้นะครับ ก็มีอาวุธมาให้นะครับ เป็นหอกนะ ตัวนี้นะครับ เท่ชอบครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนหัวก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาลองเทียบกับ ศูนย์ศูนย์ กัน เพราะว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือทรงมาคล้ายกันเลยนะครับ นี่ผมก็เอามาเทียบนะครับผม ระหว่างตัว ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว Mark เก้า จะเห็นว่า เอ่อ ตั้งแต่ลำตัวเนี่ยก็ detail ต่างกันนะครับ หัว detail ไม่เหมือนกันนะครับ นะ หัวไหล่ก็ไม่เหมือนนะ แขนก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เขาจะให้ part แขน เปลี่ยนมาอีกอันนึงนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะต่างกันก็คือตรงนี้นะครับ ตรงเท้าเนี่ยตัว ศูนย์ศูนย์ เนี่ย จะมีสติกเกอร์มาแปะนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาทำสีมาให้เลยนะ ที่ติดสติกเกอร์ของตัว Mark เก้านะครับ ก็จะมีแค่ตรง หัวไหล่นะครับ แล้วก็ ที่หัวเข่านะครับเท่านั้นเลย นะ ที่เหลือนี่ก็คือทำสีมาให้เรียบร้อยนะครับ part มือก็ให้มาสองแบบนะครับมือกำนะ นี่ที่อยู่ที่ตัวตอนนี้แล้วก็มือแบเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นตรงคอนะครับ ตัวนี้ก็เท่นะครับชอบชอบที่เคียวนะครับไม่ได้ตัวไม่ได้อะไรหรอก <laughs> เออ เพราะว่าสวยดีนะ โคตรเท่เลยนะครับ ส่วนเรื่องจุดขยับนี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ แขนได้ นะ ตัวก็ บิดได้ ก้ม ได้ เงย ได้อ้าวหลุดยกขาได้นี้ มาข้างหลังได้นี้ ยกเอ้ย หัวเข่าได้เท่านี้ เท้าได้อย่างนี้ นะฮะ ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ ขยับมันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะไม่ได้มีอะไร โอเคก็หมดแล้วครับตัวมาเก้ามีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูที่พวกเป็นตอนนี้ก็จะเหลือพวกพาร์ทเสริมละเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของ part เสริมของตัว Evangelion สิบสาม นะครับที่เอามาใส่กับตัว Evangelion สิบสาม เนี่ยก็จะมีตัวเก็บ อาร์ เอส Hopper นะครับแล้วก็ หัว นะครับเป็นหัวตอนที่ กำลังจะ awake นะครับผมกำลังจะกลายเป็นร่างขาวนะครับตอนกำลังจะดึงหอกนะ อาร์ เอส Hopper ก็คือตัวที่เขาเอามาใช้เป็นตัวป้องกันแทน เอ ที Field นะครับเนื่องจากว่า Evangelion สิบสาม เนี่ย ขับสองคน นะครับทำให้ไม่สามารถใช้ เอ ที Field ได้นะอันนี้ก็เป็นตัว อาร์ เอส Hopper นะครับผม ซึ่ง อาร์ เอส Hopper ก็จะมีลูกเล่น ติดฐานนะ ก็คือดูฝั่งนะครับผมจะต้องเป็น ฝั่งที่มันมีร่องนะครับ ตรงนี้ นะ เพื่อที่จะให้ ไอ้พวกแง่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะลงไปได้นะครับ มันก็จะเสียบลงไปแบบนี้นะ ง่ายๆแบบนี้เลย นะครับผม แล้วก็เอามาเล่นกับฐานได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฐานก็เป็นฐานแบบ เอ่อฐาน Candy Toy ธรรมดาเลยนะครับ เหมือนที่เราเห็นไปในคลิปประกอบเลยนะครับ ใช้จับตัวได้หรือใช้กับตัว อาร์ เอส Hopper นะ ที่เขาเป็น part เสริมมาให้ก็จะเป็นเนี่ย สำหรับใส่กับ อาร์ เอส Hopper นะครับ หรือเอาไปเสริมระยะให้กับ ตัวข้อต่อได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็น แล้วก็ประกอบนี้ แล้วก็ค่อยเอาอันนี้มาใส่แบบนี้นะ ก็จะเพิ่มองศาเพิ่ม เอ่อ ระยะให้กับตัวฐานได้อีกนะครับผม ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับกับของทั้งหมดใน Eva-Frame Evangelion New Theatrical ศูนย์สอง Q Final Battle Set นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ของส่วนใหญ่เนี่ยมี base มาจาก ของที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างตัว Evangelion สิบสาม Awake World เนี่ยก็ โครงเดิมอะไรเดิมหมดนะ จะมี part ที่เพิ่มมาเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็นพวกหัวไหล่ แล้วก็เอ่อ part หัวนะครับผม แต่ว่าก็โอเคตรงที่เขาก็ทำสีมาให้เลยนะครับ ไม่ได้มีสติกเกอร์อะไรต้องติดนะ เรียกได้ว่าในกล่อง P-Bandai กล่องนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคตรงที่สติกเกอร์ให้ติดน้อยนะครับ ในส่วนของตัว Mark เก้านะครับ ก็เขามีหัวมาเปลี่ยนให้นะ เออผมก็โอเคนะครับ แต่ก็นั่นแหละใน Final Battle เนี่ยจะเป็นหัวขาดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เออแต่ผมก็งงว่าให้หัวมานะ แต่ หัวแบบที่ที่มันมีหัวมานะครับ แต่ว่าไม่ได้มีตัวที่เป็นแบบว่า unit ที่ที่เป็นแบบใช้บินนะครับ ตอนที่เลไป พาเอ่อชินจิออกมานะครับผมในช่วงต้นของ ของภาคสามนะครับ อาจจะเพราะว่า เออมันมันคือ Final Battle หรือเปล่าเขาก็เลยไม่ให้มานะครับผม เพราะว่าใน ตอนช่วงท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ unit นั้นนะ ในส่วนของ part เสริมตัว Evangelion สิบสาม ธรรมดานะครับ ที่จะเป็น part หัวนะ ที่เป็นตอนกำลังจะ awake นะครับผม แล้วก็ ตัวเก็บ อาร์ เอส Hopper กับตัว อาร์ เอส Hopper เองนะครับ อันนี้ก็ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ มันก็โอเคแหละ เอามาทำให้ เรา ทำฉากอะไรในช่วงท้ายได้ครบถ้วนนะครับ เรียกได้ว่า กล่องพีบันไดกล่องนี้นะครับ ตัว Eva-Frame กล่องนี้เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้สมชื่อนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถทำฉากที่มันเหมือนคล้ายๆกับในหนังได้นะครับผมถ้าจะขาดก็คงอาจจะเป็นเออศพลิลิตนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ตอน Awake นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ไปดูกันได้นะครับ ถือว่าเป็นฉากที่พีคที่สุดในเรื่องแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นจะเป็นอะไรที่แบบว่าสับสนมากๆนะครับผม อันนี้ถือว่า ตัว Eva-Frame อันเนี้ย มาได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เติมเต็มพวกส่วนต่างๆที่ยังไม่มีนะครับ ให้มาเราเล่น ฉากแบบเหมือนในช่วงนั้นได้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Eva-Frame Evangelion New Theatrical ศูนย์สอง Q Final Battle Set นะครับ มาเจอกันคราวหน้านะครับครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
Verbinden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Wenn der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, wer ein holdes Weib errungen, mische seinen Jubel ein. Ja, wer auch nur eine Seele seinen auf den Erdengrund, und wer's liegen konnte, stille weinen sich aus diesem Grund.